คณิตคิดเร็ว การลบตัวเลขไม่เกินห้า ชุดที่สอง ข้อที่หนึ่งสี่ลบศูนย์เท่ากับจับเวลา หมดเวลาสี่ลบศูนย์เท่ากับสี่ ข้อที่สองสามลบสามเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สามลบสามเท่ากับศูนย์ ข้อที่สามสามลบสองเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สามลบสองเท่ากับหนึ่ง ข้อที่สี่สามลบหนึ่งเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สามลบหนึ่งเท่ากับสอง ข้อที่ห้าสามลบศูนย์เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สามลบศูนย์เท่ากับสาม ข้อที่หกสอง ลบสองเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สองลบสองเท่ากับศูนย์ ข้อที่เจ็ดสอง ลบหนึ่งเท่ากับจับเวลา หมดเวลา สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ข้อที่แปด สอง ลบศูนย์เท่ากับจับเวลา หมดเวลา สอง ลบศูนย์เท่ากับสอง ข้อที่เก้า หนึ่ง ลบหนึ่ง เท่ากับจับเวลา หมดเวลา หนึ่ง ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ข้อที่สิบ หนึ่ง ลบศูนย์เท่ากับจับเวลา หมดเวลา หนึ่ง ลบศูนย์เท่ากับหนึ่ง